สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นปืนหายากนะครับเอ๊ะทำไมมันสะดุดกันเนี่ย เป็นไรอ่ะ มีที่ให้ยิงพื้นด้วยนะครับมันชื่อด่านอะไรวะผมลืมละ Empire อะไรนี่แหละใช่ไหม
Double kill.
ปืนที่ผมใช้เป็นปืน G36 Elite นะครับเป็น G36C แต่งนั่นเอง ก็เป็นปืนหายากค่อนข้างหายากเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยเอามาขายนะครับ ตอนนี้ความแรงอยู่ที่ 29 นะครับผมเคยเล่นให้ดูเมื่อนานมาแล้วปืนเนี้ย ก็พอดีมัน เจออยู่ในกระเป๋าวันหนึ่งก็เลยเอามาเปิดใช้แม่งเลย เฮ้ย
Helmet protection.
ตกใจหมด เฮ้ยเหี้ยลูกหมด ตอนนี้โดนลุมอยู่นะครับหายแหลกแล้ว ตอนเข้ามาใหม่ๆแม่งชอบแหลกแล้วด่านเนี้ย
Headshot.
วิ่งไม่ดูตามไม้ตาเรือ
Double kill.
เรียบร้อยเลย มันมีด่านมันมีทางใต้ดินด้วย บางทีก็หวดกันด้านใต้ก็ได้นะครับ เฮ้ย XM8 แม่งเอาปืนผมไปใช้ซะแล้ว เล่นไม่เป็นก็งงแดกนะน้องปืนเนี้ย เรียบร้อย หนึ่งนัดสังหาร เอ้ยลอยไปดิ เอาว่าจะบวกเหรอ <laughs> ตรงนี้ก็ยิงได้ นี่มันมีทางไปหลายทาง ผมชอบท่าเปลี่ยนแม็กมันนะ เท่ดิ
Chain killer. Chain killer.
ใส่แตกเลยมา เข้ามาเลยไอ้น้อง
Chain killer.
เอาวะ เฮ้ยแม่งเอาวะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับตอนนี้คนยังน้อยๆอยู่ ก็ด้านข้างก็จะเป็นแม่น้ำเหมือนสะพานอะไรวะเนี่ย โหสะพานยาวมากเลยนะดูจาก นี่แล้วอะมีตึกมีอะไรด้วย ตึกซ้ำปะเนี่ย ฮะตึกซ้ำนี่หว่าดูดิ ตึกซ้ำ นี่ก็ต้องเหมือนตรงไหนสักที่แหละ เนี่ย แต่ซ้ำเว้ย อ่ะมามัวแต่เสียเวลา <laughs> นอกเรื่องนอกเรื่อง ตีลังกาเลยมึง ลอย เฮ้ยด่านนี้ซูมออกมันลืมนี่หว่า ปกติเกม PB นะครับถ้าปืนที่ติดเลเซอร์เวลาซูมขึ้นฟ้าหรือซูมไปทางที่มันไกลๆจาก map อะเลเซอร์จะไม่ติดนี่หว่าผมก็ลืมสังเกตไป อันนี้แม่งเลเซอร์ยังติดอยู่เว้ยเป็นทุกกระบอกปะเนี่ย เดี๋ยวผมลองเอากระบอกอื่นนะ จ้าเอ๋
Triple kill.
เอาลนแต่กูหล่น ไหนผมลอง อาร์เคดบาร์ดิ เอ้ยอาร์เคดบาร์ก็ติดว่ะ ผมว่ามันลืม ผู้พัฒนาลืมนะ เห็นไหมเลเซอร์ซูมออกได้หมดเลยอะ ก็ดีนะ
Triple kill.
มากลับมาปืนเดิม มันเท่นะครับผมว่าแม่งเท่จริง นี่นั่งซูมแม่งเลย นั่งเล็งยิง อ้าวอ้าว อ้าวมันหลอยกูเฉย ทำไมคนไม่ค่อยเข้าเลยด่านนี้ T77 โหแม่งยิงกู เลือดหายไปเยอะเลยเนี่ย มาคนเริ่มมาแล้ว แต่ ล่วง โอ้ยเฮ้ยมันแรงอยู่นะผมว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ หลายๆคนจะมองว่าปืนนี้มันเป็นปืนกากนะฮะ G36 ตัวถาวรที่ขายในคลังแสงนะครับ เมื่อก่อนมันใช้ฉายาซื้อไม่รู้ว่าปัจจุบันยังใช้ฉายาซื้ออยู่ไหมนะ ต้องยศเพชรน่าจะซื้อได้เมื่อก่อนเนี้ย ปืนสัญชาติเยอรมันนะครับ
Headshot. Double kill.
เจ็บเจ็บ ย่องมาฐานมัน เฮ้ย โดน
Double kill.
มายิงรัวขึ้นด้วยนะครับปืนนี้ มันทำมาใหม่ยิงรัวขึ้นแต่ว่ายังถีบเหมือนเดิมนะ แต่เหมือนจะแรงถีบจะน้อยกว่าเดิมไปเยอะเลย เนื่องจากมาเปลี่ยนพานท้ายนะครับ เปลี่ยนพานท้ายปืนด้วย เห็นไหมดูพานท้ายมันเดี๋ยวผมให้ดูของเดิมนะ ต่างกันเยอะเลย แต่ว่า G36 นี่ไงของเดิมมัน เนี่ยยิงโคตรป๊อกแป๊กเลย ตัว original โอ้ย
Helmet protection.
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เอาตัวเดิมมาดีแล้ว เขาทำมาใหม่ให้มันดีขึ้นนะ ใส่ลายเท่ด้วย พันผ้าตรงกิ๊บมือด้วย เชี่ยไม่ไหววะ เสียเปรียบทำเล เปลี่ยนมุมยิงก่อน
Helmet protection. Double kill.
<laughs> เอ้าหลบไม่ทันเฉยเลย นึกว่าหลบพ้นแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
Headshot.
เด็ดหัว เอาโดนแม่งเอาคืน ไปไม่ได้ล้อมลวดหนามไว้ เวลาซูมยิงแม่งมีเสียงเท่ด้วยนะ เสียงมันแก๊สอะ เห็นไหม ผมชอบเสียงปืน PB ในยุคแรกๆนะครับ เพราะว่า ปืนที่เอาเข้ามาใหม่ๆอ่ะมันเสียงมันเท่ดีแต่ละปืนเสียงเป็นเอกลักษณ์ถ้าสังเกตดูนะครับ ยุคสมัยนี้ก็ปืนที่เอาเข้ามาใหม่ๆเหมือนมันขี้เกียจทำอ่ะมันใช้เสียงปืนอันเก่าๆมาซ้ำๆกันบ้างอะไรบ้าง หลายๆปืนนะครับ เสียงคล้ายๆกัน ไม่รู้ว่าผู้พัฒนายังชุด ทีมเดิมอยู่เปล่า
Double kill.
อันนี้กระโดดไม่ได้
Triple kill.
หน้าสั่นไหมล่ะหน้าสั่นไหมล่ะ
Chain killer.
โอ้ย ขนาดปืนเนี้ย G36 อะยังใช้เสียงเดิมเลย มันจะมีปืนที่เสียงซ้ำๆกันน่ะ ผมยกตัวอย่างก็ อย่าง SS3 แล้วกันเสียงก็จะเหมือนปืน VZ นะครับ VZ52 นะ ปืนโบราณน่ะ มองไม่เห็นเมื่อกี้กับโดนมันเก็บ อย่างปืนอะไรอีกอะ นึกไม่ออก ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะ <laughs> ยิ่งพวกปืนเก็บเสียงนะครับ ปืนที่ใส่จุกเก็บเสียงเนี่ยเสียงแม่งจะ เหมือนกันเลย แทบจะไม่ต่างกัน ให้ อี
Headshot.
แต่ ให้ โอ้ยเจ็บเจ็บ กูก็เจ็บ โอ้ยแพ้อาร์คว่ะ โดนอาร์คเขาลูด เอา โดน แต่ไม่ตุย ไอ้เหี้ย ไอ้ตัวหน้ายืนอยู่ไม่โดนนั้นโดนกูก่อนนะ ด่านนี้ถามว่ามันไหมก็ไม่ค่อยมันนะด่านนี้แล้วแต่ชอบแหละ ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยมันเท่าไหร่ เล่นแมปอื่นๆมั่งนะ เล่นแต่ Burning Hall M Station นะ ด่านไหนที่ไม่เล่นเลยเดี๋ยวเขาเอาออกนะครับ มุมนี้ก็ซุ่มยิงได้อยู่นะ ตายแล้วมั้ง แต่ผมว่าเสียเปรียบนะ ถ้าฝั่งนู้นยิงมาเราเสียเปรียบนะครับ เขาจะมองเห็นเราทั้งตัว แต่เรามองเห็นเขาแค่หัว โหเด้งเลย เด้งเลย บึ้มบึ้ม เชี่ย SS3 ปืนยอดฮิตนะ SS3 ยิงไม่ค่อยได้นะ มันไม่ค่อยโผล่มาให้ยิงกัน คลิปนี้น่าจะยืดยาวเลยนะเนี่ย ปกติจะเล่นจบก่อนเวลาห้องตลอด โอ้ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย โดน SS3 อีกแล้ว ก็แต่เดี๋ยวนี้สังเกตดูก็ไม่ค่อยมีคนเล่น SC แล้วเนาะ โอ้ยดูดิ SS3 แทนละ ปืนแรงจัด เออ โหแม่งแรงมากอะ SS3 อะ ผมลองเอามาเล่นหน่อย นี่ครับเป็นตัวใส่จุกเก็บเสียงถาวรนะตัวนี้ ได้มาจาก Battle Pass นะครับ เพื่อ เฮีย sniper เอ้ยแต่ด่านเนี้ย snipe น่าจะมันนะ ไอ้เหี้ยหัวขาด ยิงคมคมกันจัง ดีนะทีมผมนำอยู่ โดนยิงด้านขวานี่หว่า เห็นป่ะเมื่อกี้ผมสะกิดไม่กี่นัดแม่งก็ตายแล้ว แรงมาก โอ้ย แรงหนาเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มอไซค์ไป ไม่จอดเอาขาตั้งดีๆวะจอดพิงไว้ โดน ดันเข้าไปโอ้ยดันเข้าไป
Double kill.
เฮ้ยหลบก่อน เดี๋ยวจะตายเอา ไอ้เหี้ย SS3 มายิงตรงไหนวะ คมมาก แลกกันแลกกันไอ้น้อง
Headshot.
แต่ โอ้แต่เป็นการเล่นที่ยาวนานมาก <laughs> คนดูอาจจะเสียเวลาชีวิตนะครับ
Double kill.
ยาวนานจริงๆคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับมาเล่นแบบด่านที่คนไม่ค่อยเล่นให้ดูเฉยๆนะ เปิดควัน โอ้ยเหี้ยอย่างคม อักคมมากรีบปิดดิกูเบื่อแล้วด่านนี้ <laughs> โอ้โหเหี้ยแม่งแรงอย่างวะ เห็นมาโผล่ไปแวบเดียวตายเลย เรียบร้อยแล้วจบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Red team win.